กล่าวขอโทษล่วงหน้าหากมีการผิดพลาดประการใดในการพากย์การตัดต่อ หรือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับวิดีโอ และรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนะคะ เป็นไปได้ไงเนี่ย ไม่ใช่ว่าเจ้า ข้ายอมรับว่าข้าเป็นคนไร้ประโยชน์เมื่อไหร่ ก่อนที่จะมาทำเรื่องแบบนี้ทำไมไม่สืบข้อมูลให้ดีก่อน ขาของท่าน เรื่องมันยาวค่อยอธิบายทีหลัง เจ้าบอกว่าแค่ไม่กี่นิ้วก็กำจัดพวกเราได้แล้วไง เจ้านี่ช่างอวดเก่ง บอกมา ใครเป็นคนใช้ให้เจ้ามา และเจ้าวางยาอะไรให้กับทหารของข้า องค์รัชทายาทท่านให้วางยาชาเพื่อปลดซีบท่านอ๋องจิน ข้าเพียงแค่ทำตามคำสั่ง ผู้หญิงตระกูลสูงูอย่างที่ท่านอ๋องอี้พูดไว้เลย ถ้าหากแผนการไม่สำเร็จก็ให้ใส่ร้ายองค์รัชทายาทเป็นแพะรับบาป ไม่ซื่อสัตย์เลยนะ เออนางเอายาไปตอนไหน ตอนที่เจ้าบอกว่าข้าโง่ไง ไม่ เขาเป็นคนของซื่อคงเสิงอี้ ซื่อคงจิน แผลเก่ากำเริบ ข้าและซื่อคงจินกินอาหารเหมือนกัน ข้าไม่มีอาการอะไร ไม่น่าจะใช่ถูกวางยาพิษ ชาติที่แล้วซื่อคงเสิงอี้เอาน้ำมนต์รักษารอยโรคจากบริเวณแถวนี้ ถือโอกาสนี้รักษาแผลเก่าเขาให้หายขาด ท่านอ๋องจินตัวร้อนมาก รีบหาวิธีรักษาเร็ว เดี๋ยวไปเอาน้ำมาให้ ข้าวางกับดักไว้เตือน หากมีศัตรูดูแลท่านอ๋องให้ดี ข้าจะรีบไปรีบกลับมา ท่านพาสายา รีบกลับมาเถอะ ข้าจำได้ว่าอยู่แถวนี้นี่ อย่ามัวลีลาสิวะ สิ่งของเหล่านี้ต้องส่งให้ถึงมือหัวหน้าคืนนี้ รีบๆเดิน อย่าขี้เกียจ รีบไปสิวะ อะ เจ้าโสโครก เจ้าคนไร้ประโยชน์ วันนี้ข้าจะตีเจ้าให้ตายที่นี่ จะได้ไม่ทำงานของข้าเสียหาย ลุกขึ้นมาไม่ต้องกลัวนะ เจ้าฆ่าเขา คนแบบนี้มีชีวิตอยู่ก็มีแต่โทษกับคนอื่น ทำไมเจ้าถึงถูกจับเป็นเชลย แล้วที่จะไปส่งคืออะไร ข้า นางเป็นใคร นางฆ่าอาต้า แล้วถ้าหัวหน้าไม่ได้รับยาวิเศษจะฆ่าพวกเราไหม ยาวิเศษ จะเกี่ยวพันกับน้ำมนต์หรือไม่ ต้องลองสืบดู อย่างไรก็ตามถอดโซ่ที่ล่ามขาของเจ้าออกก่อน อย่า เจ้ารีบหนีไปเถอะ ถ้าหัวหน้ารู้พวกเราจะตาย หัวหน้าเจ้าคือใคร บอกข้า ข้าสามารถช่วยพวกเจ้าได้ แม่นางได้โปรดช่วยพวกเราด้วยพวกเราถูกจับเป็นทาสมา1 ปีแล้ว ทุกวันต้องปลูกหญ้าวิเศษ ถ้าส่งไม่พอพวกเราจะถูกฆ่า ได้โปรดช่วยพวกเราด้วย
ได้โปรดช่วยพวกเราด้วย
ข้ามีวิธี เยี่ยม เรียกสาวงามนั่นเข้ามา เอาผงแดงเหล่านั้นแลกกับสาวงามก็ไม่เลว ท่านอ๋องอี้เป็นคนมักมาก เราน่าจะเรียกค่าตอบแทนมากกว่านี้ พวกเขาเป็นคนของซื่อคงเซิงอี้ พวกเขาทำงานอะไรให้ซื่อคงเซิงอี้กันแน่ แล้วหญ้าวิเศษคืออะไร วันนี้ข้าเพิ่งฆ่าชายคนหนึ่งด้วยมีดเล่มนี้ ท่านอยากเป็นรายต่อไปหรือไม่ หัวหน้า บอกพวกเขาอย่าขยับ